สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เอาบุญมาฝากเด้อค่ะมื้อออกพรรษาตักบาตรเทโวไปตักบาตรแล้วมื้อเช้านี่เนาะ ก็เลยมารีบมื้อนี้สิไปเบิ่งยายกอง ยายกองเพิ่นนอนเข้าโรงพยาบาลด้วยการอาการหืดหอบขึ้นแต่หมู่บ้านนี่ ฟ้าว ค่ะ ก็เลยมาแต่งหน้าทาแป้งนี่ กว่าพ่อไปนำพร้อมได้10 นาทีเนาะ นี่ค่ะครีมเจ๊แดงใส่ทุกมื้อ ค่ะเวลาใครก็สิไปแต่งแล้วก็มา นั่งเว้าซั่วสิครบเวลาลงหวยเนาะ ก็ให้เวลา เจ๊แดงก็ทาจั่งซี้แหละทาทุกมื้อทุกมื้อจั่งซี้ล่ะด้วยครีมนะ ด้วยครีม ค่ะ บัดนี้หน้าสดเด้อล้างหน้าแล้วก็ไปใส่บาตร แล้วก็มาทาครีมตัวนี้แล้วก็ทาแป้งพับแป้งพับแล้วก็สิเขียนตาทาปาก เนาะ ค่ะ ทานำคอนำ ทานำใบหูนำ เป็นจั่งใดคะ เนาะ ก็พอใช้ได้เด้ เอาพอกระลูดกระลาดเจ๊แดงบ่ได้แต่งหยังไทยตาลางเที่ยก็ลิปเต็มแก้มเอ้ยลิปเต็มปาก นี่ค่ะ ก็มาเขียนแหน่ พอหน้าบ่ขาววอกเนาะ ก็ สั่งซื้อมาได้ค่ะ 1,200 บาท ได้ครีมไปนำได้สบู่ไปนำ เป็นจั่งใดคะ สวยบ่บัดนี้ ตาฟางจักหน่อย แจ่มแจ้งไปแล้ว นี่หน้าสดแท้เดะนี่บ่ได้ใช้แอปใช้หยัง นี่ครีมสองตัวนี่เนาะค่ะ ใช้มา5 ปีแล้ว มันทำให้ผิวเราแข็งแรง นี่ ก็ใช้บกไปนำ นี่ค่ะ ใช้ได้2 ถึง 3 เดือนมาเนี่ย ผู้ใช้หน่อยแต่ว่าเจ๊แดงก็ใช้ประมาณนี้ล่ะ ถ้ามันสีขาวขึ้น2 เท่า ของใบหน้าเนาะเรื่องความขาวนี่บ่ปานใดค่ะมันเฮาสิขาวแต่ว่ามันสิฟื้นฟูสภาพผิวเฮา ให้ผิวเฮานุ่มให้ผิวเฮาแข็งแรงให้ผิวเฮาเหมือนก้นเด็กเหมือนต้นไม้ที่ได้ฝนน่ะมันสิชุ่มฉ่ำบานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ไอ้ถ้าเฮาบ่ใช้หน้ามันก็จะเหี่ยวเฉาคือใบไม้บ่โดนน้ำนั่นล่ะเป็นจั่งซั้นล่ะสภาพผิวมันก็สิได้แข็งแรงมันก็ดีสดชื่นเนาะบ่โดนลมกระทบฝนกระทบหรือว่าไอ้แดดแสงแดดกระทบเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นำเสนอของ FC อุตรดิตถ์เนาะ FC อุตรดิตถ์ เพิ่นกะส่งมาให้แต่โดนแล้วล่ะ ส่งมาให้แต่โดนคักจนลืม งวดก่อนก็บ่ได้ลง แต่ว่าเลขวิ่งนี่ขอบอกนะ วิ่งอุตรดิตถ์บ่พลาด ผู้ใดอยากเบิ่งเลขวิ่งเข้ามาเอาเลขเพิ่นค่ะ ผู้ใดอยากเบิ่งเลขวิ่งเนาะ บ่พลาดจักงวดเพิ่นให้สองตัว งวดก่อนเพิ่นก็เข้าที่ 8 นะคะ เข้าที่ 878 เนาะค่ะเนาะ 78 เข้างวดก่อนนี่ ฮะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำกันเนาะค่ะเนาะ อัดคลิปแล้วลงคลิปก็สิไปเยี่ยมยายกอง แต่ว่าก็สิรอลาวซะก่อนลาวยังบ่มาค่ะตอนนี้เนาะน่าจะเป็นสายๆ3 โมง 4 โมงน่าจะลงให้ทันหรือเที่ยงก่อนเที่ยงประมาณนี้ล่ะคันเพิ่นส่งมาให้เร็วก็สิได้ลงเร็วค่ะเซียนแม่นๆจาก โอ้ วาสนาพารวยหน่อยตัวแต่เด็ดขาดเนาะถ้าเข้าก็ต้องเข้าตรงๆเลยเนาะ แล้วก็มีแอดกาแฟดำนี่ ก็พลาดหน่อยนะแล้วก็เซียนฝั่งธน เคยเข้าติดต่อมาเป็นเก้างวดตัวรูดตัวจอเนาะบัดนี้เข้าบ้างบ่เข้าบ้างเนาะค่ะงวดที่แล้วก็พลาดไปบ่เป็นหยังงวดนี้ก็น่าจะเข้าเนาะค่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่เนาะค่ะเนาะ FC อุตรดิตถ์ค่ะ ตัวเด่นเพิ่นก็คือ 8 ค่ะงวดนี้ 8 มาค่ะ 8 มา หลักร้อยได้แก่ 6 กับ 5 ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอได้เลยค่ะ เด่นที่ 8 นะคะ 82 อ่ะแคปท่านี้ค่ะท่านผู้ชม 82 81 83 86 89 เนาะค่ะ 89 86 82 คือตัวเด่นนะคะเพิ่นวงไว้ แล้วก็ 81 83 29 ก็มาตัวรองนะ 89 บ่ 26 20 หลักร้อยคือ 6 กับ 5 ค่ะ แต่ตัววิ่งบ่พลาดนะคะ 2 กับ 8 นี่นะ 2 กับ 8 ไม่พลาดเด้อค่ะเด้อ งวดก่อนนี่เพิ่นให้นะ แต่ว่าก็เบิ่งเบิง โอ้ย นี่ค่ะงวดก่อนที่เพิ่นให้เนาะ เพิ่นก็ให้ 8 ออก 78 เนาะค่ะ เพิ่นให้ 68 ออก 78 นะคะ หลักร้อย 9บ่ 978ป๊าดเข้าเทิงหลักร้อยตัวน่ะ เข้าเทิงหลักหน่วย หลักสิบบ่เข้านะถ้าผู้ใดรูดอ่ะ เข้าเลยค่ะ 8 นะ มางวดนี้ มางวดนี้สิมักตัวใดค่ะ ระหว่าง 8 กับ 2 ชิงกันมา หลักร้อยก็คือ 6 ค่ะ เอา 6 กับ 5 ใส่นะคะ หลักร้อยคือ 6 หลักร้อยแม่นมากๆ เลยนะคะ เห็นไหม เก้าเพิ่นน่ะ 976 ของเพิ่นเป็น 978 เจ้าของเพิ่นถืกอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม เจ้าของเพิ่นถูกอยู่เนาะ เจ้าของเพิ่นถูกสามตัวนะคะ ถูกสามตัว นี่มางวดนี้ก็นี่ค่ะ FC อุตรดิตถ์ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ สนใจแคลเซียมก็ทักมา เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 นะคะ ก็แคลเซียมบำรุงกระดูก บำรุงแก้ปวดฟันนำแน่ บำรุงฟันพร้อม ทุกส่วนของกระดูกเลย ข้อต่อต่างๆ นี่ มันสิมีการยืดหยุ่นได้ดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หายปวดด้วย แล้วก็โรคเกาต์บวมนำมือน่ะ ก็จะเซาบวม นำขาก็เซาบวมค่ะท่านผู้ชมเนาะ หายบวมค่ะ ตัวนี้นะ บวมของโรคเกาต์เนาะ ข้อต่างๆ ได้รับการขายดีมา 4 ปี 5 ปีแล้วเนาะค่ะ ทีหลังครีมมาปีเดียวเอง ปีแรกขายครีม ปีที่ 2 ก็ขายตัวนี้เนาะค่ะ อาหารเสริมบำรุงกระดูก ผู้ใดบ่เป็นกระดูกก็บำรุงไว้ค่ะ เพราะว่าเขาจะไปซ่อมแซมกระดูกคุณให้แข็งแรง แก่ตัวมามันจะได้ไม่เป็น มันจะบ่ได้เป็นอันกระดูกพรุนไหม กระดูกจะไม่พรุนเนาะค่ะเนาะ เวลาล้มก้นกระแทกก็สิบ่แตกบ่ร้าว ส่วนมากเห็นล้มแน่นิดหน่อยร้าว ล้มแน่นิดหน่อยแตก บ่ว่าเด็กน้อย เด็กน้อยน่ะ กินขนมหลายเกินไป ผงชูรส อันนี้หยังเครื่องปรุงของเขาน่ะ หลายเกินไป เด็กน้อยกระดูกผุดีดีค่ะท่านผู้ชม เป็นอีหยังล้มนิดล้มหน่อยกระดูกร้าวกระดูกแตก ลูกหลานอยู่บ้านนะ เนาะ เห็นหลายๆ คนก็เป็นวัยรุ่นอยู่นี่ แทนที่สิกระดูกแข็งแรงนี่ กับกระดูกปุบเปาะ กระดูกเปราะร้าวแตกง่ายแหม เวลา รถ ลองรถกระแทกแน่นี่ เป็นโลด สมัยตะกี้บ่เป็นนะคะ กระดูกแข็งแรงเนาะ กระดูกแข็งแรง ทุกมื้อนี้เขาส่วนมากอะบ่ค่อยได้ดูดนมแม่ บ่เอาแคลเซียมออกมาจากร่างกายแม่พอเท่าใดเนาะ ก็ทำให้กระดูกไม่แข็งแรง ถ้าผู้ใดได้กินนมแม่น่ะ กระดูกเขาสิแข็งแรงค่ะ ก็ไปแย่งแคลเซียมจากแม่มา ได้ลูกหลายคน ยิ่งแคลเซียมยิ่งออกจากร่างกายแม่หลายเท่านั้น เพราะฉะนั้นแม่ต้องกินแคลเซียมไว้ เพื่อว่าจะได้มีแคลเซียมป้องกันกระดูกผุกระดูกพรุนในวันข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ ต้องกินไว้นะคะ แล้วก็สายตาก็เหมือนกัน สายตาฝ้าฟางเนี่ย เกิดจากมันไม่เพียงพอแก่ร่างกายและสารของเขาน่ะ ตัวนี้เป็นตัวเสริม เป็นอาหารเสริม ไปเสริมสารทุกอย่างในร่างกายของเฮา เอนไซม์ เอนเซย อิหยังตามภาษาแพทย์เนาะ อัน กินเข้าไปมันสิเสริมสร้างนะ พอเสริมสร้างมีดีมีกำลังแล้ว มันก็ไปส่งที่สายตาของเราให้มันแจ่มแจ้ง หัวสมองก็แจ่มแจ้ง อารมณ์ก็แจ้งค่ะ เขาบอกว่าอารมณ์ก็แจ่มแจ้งนำเนาะ อารมณ์ก็เบิกบานด้วยเนาะ ตัวนี้นะ ด้านอารมณ์ ด้านสมอง ด้านสายตามันเปิดเบิดค่ะ เมื่อคุณได้รับสารอาหารครบ สายตาก็เปิด สมองก็เปิดเนาะค่ะ ครบสารอาหารในอาหารเสริมตัวนี้นะคะ สายตาฝ้าฟางก็จะแจ่มแจ้งขึ้นเนาะ ด้วยสารผลไม้ 12 ชนิดนี้เนาะค่ะ สรรพคุณมากมายบ่ต้องเว้าถึงค่ะ ทุกมื้อนี้ยาเขาดี มี อย. ค่ะ ถ้าบ่มี อย. บ่มีไผกล้าขายหรอก แม้แต่ตามร้านเขาต้องมีเภสัชขายเนาะ ทุกวันนี้กฎหมายควบคุมนะคะ อันนี้เป็นอาหารเสริมผู้ใดก็ขายได้ค่ะ ถ้ายานี้มาขายไม่ได้นะคะ ก็มันเคลือบแฝงมากับอาหารเสริมนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ครีมทำให้หน้าสวยหน้าใส ทำให้เจ๊แดงมีทุกมื้อนี้เนาะ เป็นใบหน้ามีเท่านี้เนาะ ก็เพราะครีมตัวนี้ ครีมตัวนี้ มื้อนี้สั่งมาอีกละ 50 กระปุกนะคะ 50 ชุด มัน 50 กระปุก 50 ชุด ก็เป็นเงินไม่น้อยนะคะ น้องๆ แสนเนาะค่ะเนาะ ซื้อแต่ละทีเป็นแสนเนาะค่ะเนาะ สั่งเข้ามาน่ะนะ แพงคือกัน แต่ว่าก็พอจับต้องได้ มันก็ชิ้นละ 600 เอง เดือนหนึ่งใช้ได้ 2 เดือน เดือนกว่านะคะ สีขาวยิ่งได้ใช้ฮอด 3 เดือน ถ้าผู้ใดสีอันนั้นนะ สีขาวนี่ใช้ได้ 3 เดือน ถ้าใครประหยัดเนาะ ทาหน่อยๆ เอาค่ะ ทามากก็ได้มาก ทาน้อยก็ได้น้อย แต่มันบรรเทาไป ดีกว่าไม่ทาซะเลย ไม่ทานี่ก็หน้าแห้งโรยราเหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้น้ำเนาะ ถ้าเฮาทาไปแล้ว ใช้ไปแล้ว ก็เหมือนต้นไม้ที่ได้ฝนมันเปล่งปลั่ง เหมือนคนเลยค่ะ คนก็อย่างนั้นเลยเปล่งปลั่งไปด้วยเนาะค่ะเนาะ เอาฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกดติดตาม สั่งซื้อครีม สั่งซื้อทุกอย่างที่เว้ามา 092-889-2568 เจ๊แดงก็นำเสนอตัวเลขมาฝากมาต้อน แล้วเอาของดีมาฝาก เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพสายตา กระดูก หน้าตาแจ่มแจ้งเนาะค่ะ ก็จะมีปัญญาเฉลียวฉลาด คิดค้นหยังเกิดขึ้นมาไวเนาะ เมื่อเราสบายใจในการมองตัวเอง ดูดี สมองก็เปิดคิดหยังออกไวค่ะเนาะ ถ้าเห็นตัวเอง โอ้ย เหี่ยวเฉา หน้าตรงนั้นก็ดี แต่ตรงนี้ อารมณ์บ่ไปเลยค่ะ บ่เปิดเลยแต่สมองนะเนาะ อ้าว เปิดแล้วก็เงินเปิดด้วยนะคะ ขอให้ท่านทุกท่านมีเงินมีทองเต็มกระเป๋าล้นกระเป๋า จ่ายเท่าใดก็บ่เบิด ใช้ปานใดก็บ่เบิด หลั่งเข้ามา หลั่งเข้ามานะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ